ความกังวลเกี่ยวกับความยืดเยื้อของสงครามการค้าระลอกนี้สะท้อนให้เห็นจากตลาดหุ้นเอเชียปิดตลาดปรับตัวลดลงกันทั่วหน้าครับหลังจากรัฐบาลสหรัฐมีคำสั่งห้ามไม่ให้ส่งออกชิปประมวลผล เอ ไอ รุ่น เอช ยี่สิบ ของ NVIDIA บริษัทสัญชาติอเมริกันไปยังจีน ความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ทำให้บริษัทอาจสูญเสียรายได้มูลค่าสูงถึง ห้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ หรือมากกว่า หกแสนล้านบาท มาตรการของกระทรวงพาณิชย์สหรัฐยังครอบคลุมไปถึงชิปรุ่น เอ็ม ไอ สามร้อยแปด ของ เอ เอ็ม ดี และรุ่นอื่นๆที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกันด้วยนะครับโดยสินค้ากลุ่มนี้จะต้องได้รับใบอนุญาตส่งออกเป็นกรณีพิเศษ เนื่องจากมีความสำคัญต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจของสหรัฐ สำหรับชิป เอช ยี่สิบ ถือเป็นผลิตภัณฑ์ของ NVIDIA ที่ออกแบบมาเฉพาะเพื่อเปิดทางให้สามารถจำหน่ายในจีนภายใต้กรอบข้อจำกัดได้ครับ นอกจากนี้ยังสนองต่อความต้องการของบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ของจีนไม่ว่าจะเป็น Tencent Alibaba รวมทั้ง ByteDance ด้วยแม้ว่า เอช ยี่สิบ จะมีขีดความสามารถด้านการประมวลผลไม่สูงมาก แต่ชิปรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อกับหน่วยความจำและชิปความเร็วสูงอื่นๆ จนอาจจะนำไปสู่การสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ขึ้นในจีน ซึ่งละเมิดมาตรการควบคุมที่สหรัฐบังคับใช้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ขณะที่จีนก็มีคำสั่งให้สายการบินในประเทศงดรับเครื่องบินจากบริษัทโบอิ้งเพื่อตอบโต้การประกาศมาตรการกำแพงภาษีสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ก็ยังร้องขอให้สายการบินระงับการจัดซื้ออุปกรณ์และชิ้นส่วนอากาศยานจากบริษัทสัญชาติอเมริกันหลายเจ้าด้วย หลังจากจีนขึ้นภาษีนำเข้าจากสหรัฐในอัตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจนอาจจะทำให้ต้นทุนของเครื่องบินและชิ้นส่วนต่างๆเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า โดยรัฐบาลจีนกำลังพิจารณาช่วยเหลือสายการบินที่เช่าเครื่องบินโบอิ้งและต้องเผชิญกับต้นทุนสูงขึ้นจากมาตรการตอบโต้ทางภาษีนะครับ ทางเลือกคืออะไร สายการบินจีนก็อาจจะหันมาใช้เครื่องบินจาก Airbus ผู้ผลิตในยุโรป หรือเครื่องบินรุ่น ซี เก้าหนึ่งเก้า จาก Comac ผู้ผลิตภายในประเทศ แต่ปัญหาก็คือสายการบินต่างๆยังมีเครื่องบินโบอิ้งหลายร้อยลำในฝูงบินที่จำเป็นจะต้องมีการบำรุงรักษาซ่อมแซมหรือเปลี่ยนชิ้นส่วนนะครับและปัจจุบัน Airbus ก็ยังคงเผชิญกับข้อจำกัดด้านกำลังการผลิตไม่สามารถเป็นผู้จัดหาฝูงบินพาณิชย์ขนาดใหญ่เพียงรายเดียวได้ส่วน Comac ก็ต้องพึ่งพาผู้ผลิตจากสหรัฐเป็นอย่างมากการหยุดซื้อชิ้นส่วนจากสหรัฐก็จะกระทบให้โครงการนี้สะดุดไปด้วย สายการบินหลักของจีน สาม สายการบินก็คือ Air China China Eastern Airlines และ China Southern Airlines มีกำหนดรับเครื่องบิน Boeing กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลำ ระหว่างปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ แน่นอนโดนัลด์ทรัมป์ไม่พอใจกับท่าทีของจีนในครั้งนี้ ระบุว่าการระงับการรับมอบเครื่องบินเป็นการละเมิดข้อตกลงการซื้อขาย ด้านโฆษกทำเนียบขาวก็ออกมายืนยันว่าจีนจะต้องเป็นฝ่ายขอเจรจาเรื่องของภาษีก่อนเนื่องจากตลาดผู้บริโภคสหรัฐแข็งแกร่งกว่าตลาดผู้บริโภคของจีน
The ball is in China's court. China needs to make a deal with us. We don't have to make a deal with them. Uh, there's no difference between China and any other country except they are much larger.
ขณะเดียวกันสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนวันนี้ออกมาเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสแรกชี้ว่าเศรษฐกิจเติบโตขึ้น ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สูงกว่าเป้าหมายของรัฐบาลที่ตั้งไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัจจัยมาจากแรงหนุนในการฟื้นตัวของภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศ ซึ่งมันช่วยชดเชยการลงทุนในภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ลดลงไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว ขณะที่ผลกระทบจากสงครามการค้าของทั้งสองชาติมหาอำนาจก็อาจจะฉุดรั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนในไตรมาสหน้าจาก สี่เปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ วันนี้สำนักข่าวบลูมเบิร์กออกมาเปิดเผยรายละเอียดเงื่อนไขในการเจรจากับสหรัฐนะครับ ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่การควบคุมการใช้ถ้อยคำดูหมิ่นจีนจากเจ้าหน้าที่สหรัฐ การวางจุดยืนของสหรัฐให้มั่นคงมากขึ้น มีความจริงใจในการแก้ปัญหาผ่อนคลายการควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีขั้นสูง และต้องเคารพจุดยืนของจีนต่อประเด็นไต้หวันหลีกเลี่ยงการยั่วยุจนสร้างความขัดแย้งไปจนถึงแต่งตั้งผู้แทนการเจรจาที่ได้รับอำนาจโดยตรงจากประธานาธิบดีสหรัฐด้วยนะครับ ส่วนสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีน วันนี้เดินทางเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือเป็นการเดินทางเยือนครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี นับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมา การหารือของผู้นำทั้งสองประเทศน่าจะครอบคลุมหลายประเด็นสำคัญ โดยเฉพาะการผลักดันข้อตกลงการค้าเสรีจีนอาเซียนด้วยครับด้านสื่อมาเลเซียได้เผยแพร่บทความของผู้นำจีนพูดถึงความร่วมมือเพื่อต่อสู้กับนโยบายปกป้องทางการค้าแต่เพียงฝ่ายเดียว คำถามสำคัญเวลานี้ก็คือสหรัฐกับจีนใครเจ็บตัวมากกว่ากัน มีบทความเรื่อง Trade Wars are easy to lose ใน Foreign Affairs เขียนโดยอดัมโพเซนมองว่าการเปิดสงครามภาษีกับจีนอาจจะเป็นการเดินสู่หายนะของสหรัฐนะครับ เขาระบุว่าการค้าไม่ใช่การเล่นโป๊กเกอร์ที่จะมีคนแพ้หรือคนชนะตามหลักการคิดของรัฐมนตรีคลัง เนื่องจากทั้งสหรัฐและจีนต่างก็ได้ประโยชน์จากการค้า แม้ว่าผู้นำสหรัฐคิดว่าจีนจะเจ็บตัวจากการสูญเสียรายได้ แต่โพเซนชี้ว่าจีนสามารถหาตลาดส่งออกใหม่ได้ครับ ขณะที่สหรัฐจะเป็นฝ่ายเสียสินค้าในชีวิตประจำวันที่ไม่สามารถผลิตได้เอง และต้องใช้เวลานานหลายปีในการสร้างสายพานการผลิตขึ้นใหม่ การใช้มาตรการภาษีเป็นกลยุทธ์ในการเจรจาก็เป็นความสุ่มเสี่ยงอย่างมากนะครับ เนื่องจากความไม่แน่นอนมันอาจจะบั่นทอนอำนาจต่อรองไปด้วย โฮเซนเปรียบเทียบการทำสงครามการค้าในครั้งนี้เหมือนการทำสงครามเวียดนามครับคุณผู้ชม เป็นการบ่อนทำลายความศรัทธาทั้งในประเทศและต่างประเทศ และทิ้งไว้เพียงความเสียหายย่อยยับของสหรัฐเท่านั้น ขณะเดียวกันวันนี้เอกสารทำเนียบขาวก็ระบุนะครับว่าสินค้านำเข้าจากจีนบางรายการอาจจะถูกตั้งภาษีสูงถึง สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากภาษีตอบโต้ภาษีแก้ปัญหาเฟนทานิลรวมไปถึงภาษีในยุคทรัมป์ หนึ่งจุดศูนย์ ด้วย คุณผู้ชมครับ การเปิดฉากสงครามภาษีมันมาจากแนวคิดในการปรับระเบียบเศรษฐกิจทันโลกออฟบีทวันนี้เจาะแนวคิดทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลสหรัฐชุดปัจจุบัน
มาอาลาโกแอคคอร์ดเป็นแนวคิดทางเศรษฐกิจของสตีเฟน มิแรน ประธานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจของรัฐบาลสหรัฐ ที่เสนอไว้ในบทความเกี่ยวกับแนวทางปรับโครงสร้างระบบการค้าโลก เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว มาอาลาโกแอคคอร์ดเป็นชื่ออย่างไม่เป็นทางการ ตั้งขึ้นตามชื่อคฤหาสน์หรูของโดนัลด์ทรัมป์ในรัฐฟลอริดา แนวคิดนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก Plaza Accord ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เมื่อสหรัฐภายใต้การนำของโรนัลด์เรแกนจับมือกับสหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส เยอรมนีตะวันตก และญี่ปุ่น ในการปรับให้ค่าเงินของแต่ละประเทศแข็งขึ้น เพื่อลดค่าเงินดอลลาร์ หลังจากสหรัฐประสบภาวะขาดดุลการค้ามหาศาล ญี่ปุ่นได้รับผลกระทบจากข้อตกลงฉบับนี้นำไปสู่ทศวรรษที่สูญหาย เป้าหมายหลักของมาอาลาโกคือการลดค่าเงินดอลลาร์ การทำให้สินค้าอเมริกันราคาถูกลงเพื่อให้แข่งขันได้มากขึ้น และการกระตุ้นภาคการผลิตของสหรัฐ เนื่องจากเงินดอลลาร์แข็งเกินไป ทำให้สหรัฐเผชิญปัญหาขาดดุลการค้า ส่งผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรม แนวคิดนี้เสนอให้พันธมิตรลดการถือครองเงินดอลลาร์ เปลี่ยนจากการถือพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้น เป็นการถือพันธบัตรรัฐบาลอายุร้อยปีที่ไม่มีเงื่อนไขการจ่ายดอกเบี้ย กลไกนี้อาจช่วยสนับสนุนการจัดหาเงินทุนให้ค่าใช้จ่ายมหาศาลของกองทัพสหรัฐ ซึ่งมีภารกิจครอบคลุมทั่วโลก ขณะที่กำแพงภาษีจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการบีบบังคับให้ประเทศยอมปฏิบัติตาม ไม่เช่นนั้นสหรัฐจะยุติการรับประกันความมั่นคง สะท้อนให้เห็นความเชื่อมโยงด้านความมั่นคง การค้าและการเงินอย่างแยกไม่ออก แนวคิดดังกล่าวอาจเป็นไปได้ยาก เนื่องจากตลาดการเงินมีขนาดใหญ่และซับซ้อนมากขึ้นขณะที่ความเชื่อมั่นในสหรัฐลดลงจากความไม่คงเส้นคงวาของโดนัลด์ทรัมป์ ขณะที่จีนไม่น่าเดินซ้ำรอยญี่ปุ่นเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว เนื่องจากจีนจะพิจารณาผลประโยชน์ของประเทศเป็นอันดับแรก จีนอาจคงค่าเงินหยวนให้แข็งในระดับหนึ่งเพื่อรักษาเสถียรภาพ แต่จะไม่ยอมปรับค่าเงินให้แข็งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เจนนี่ กอร์ดอน อดีตหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์กระทรวงการต่างประเทศออสเตรเลียมองว่าแนวคิดนี้ไม่น่าแก้ปัญหาในระยะยาว สหรัฐต้องกู้เงินมาลงทุนในภาคการผลิตทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้น การหดหายของงานรายได้ดีในภาคการผลิตของสหรัฐไม่ได้มาจากการค้าเพียงอย่างเดียว เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภค เทคโนโลยี และโครงสร้างประชากรมีความสำคัญไม่แพ้กัน ขณะเดียวกันแนวคิดดังกล่าวอาจทำให้ประเทศต่างๆไม่ใช้เงินดอลลาร์เป็นสกุลเงินสำรอง ขัดต่อเป้าหมายของโดนัลด์ทรัมป์ไม่ต้องการให้สถานะของเงินดอลลาร์สั่นคลอน